คติธรรม 3D เมืองไทยนั้นได้ชื่อว่าเป็นเมืองพุทธ กว่า 80% ของประชากรทั้งประเทศนั้นนับถือศาสนาพุทธ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อเรื่องผลบุญผลบาปเรื่องกรรมเรื่องเวร หรือว่าเรื่องที่ทำอะไรก็ย่อมได้สิ่งนั้นตอบแทนทั้งดีทั้งเลว แต่ยังมีบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่นับถือศาสนาพุทธมาเหมือนกัน แต่ว่าตัวเองไปลุ่มหลงในเรื่องไสยศาสตร์เดรัจฉานวิชา ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาทำร้ายคนอื่นให้ถึงตายหรือว่าพิกลพิการ ยิ่งเก่งกล้าเท่าไหร่จิตใจก็ยิ่งวิปริตแปรปรวนกลายเป็นคนอำมหิต และคนกลุ่มนี้มักจะต้องการลองวิชาของตัวเองอยู่เสมอ เพื่อพิสูจน์ดูว่าวิชาของตัวเองมีความขลังและมีความร้ายกาจไปถึงขั้นไหน วิชาประเภทนี้เขาเรียกไสยดำ ในขณะที่บุคคลอีกกลุ่มหนึ่งเรียนวิชาไสยศาสตร์เอาไว้ป้องกันตัว และมีไว้ใช้ช่วยผู้อื่น อย่างเช่นหลวงปู่ขาวเขมาราโมวัดหลักสี่ วัดหลักสี่นั้นสร้างขึ้นสมัยปีพ.ศ. 2380 เศษ จากปากของคนรุ่นก่อนที่เล่ามาไม่เหมือนกัน แต่ว่าน่าจะอยู่ในช่วงระหว่างนั้น เดิมทีนั้นเป็นทุ่งร้างป่าละเมาะ มีสิงสาราสัตว์ดุร้ายและก็ไม่ดุร้ายชุกชุม ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ หาของป่าเอาไปขายในเมืองกรุง มีชีวิตอยู่แบบคนป่าคนดงความรู้น้อยด้อยการศึกษา แต่ก็นับถือศาสนาพุทธ ทุกวันพระวันศีลเทศกาลงานบุญต่างๆ ก็จะพากันไปทำบุญที่วัดกันที่วัดดอนเมือง ซึ่งมีเพียงวัดเดียวในละแวกนั้นเป็นประจำไม่ได้ขาด เวลานั้นหลวงปู่ขาว ซึ่งในประวัติก็ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าท่านเป็นชาวจังหวัดไหนมาจากที่ใด ท่านธุดงค์รอนแรมมาปักกลดอยู่ที่ชายป่านอกหมู่บ้าน ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็พากันนำภัตตาหารไปถวาย แต่ก็มีนักเลงไสยดำอยากจะทดลองวิชากับท่าน เพราะถือว่าพระธุดงค์ที่มารูปเดียวแบบนี้ ต้องศึกษาวิชาไสยศาสตร์เวทมนต์คาถามาแล้วไม่มากก็น้อย ถ้าหากว่าเขาได้รับชัยชนะก็จะได้รับการยกย่องนับถือ จากพวกของตัวที่เล่นไสยดำด้วยกันว่าเป็นคนที่มีวิชาแก่กล้า แต่ถ้าหากว่าแพ้ ก็จะได้เพียรพยายามฝึกฝนความร้ายกาจของวิชาของตัวให้มากยิ่งขึ้น นักเลงไสยดำที่ว่านี้ เอาแกงป่าแล้วก็ข้าวไปถวายหลวงปู่ให้ท่านฉัน หลวงปู่ขาวท่านมีวิชาอาคมแก่กล้า เคยผ่านอันตรายมานับไม่ถ้วน ทั้งจากสัตว์ดุร้ายและมนุษย์ ท่านสังเกตเห็นข้าวในชามที่ผู้ชายคนนี้เอามาถวาย มันขาวสะอาดกว่าข้าวของชาวบ้านทั่วไป ที่นำแต่ข้าวกล้องหรือว่าข้าวซ้อมมือมาถวาย ท่านก็เลยเอ่ยถามกับผู้ชายคนนั้นว่า โยม โยมมาจากเมืองกรุงงั้นเหรอ นักเลงไสยดำเขาก็บอกว่า เปล่าหรอกครับ กระผมอยู่ในหมู่บ้านข้างหน้านี้เองแหละครับ งั้นก็คงไปเอาข้าวมาจากเมืองกรุงสิท่า ถึงได้ขาวสะอาดขนาดนี้ ครับหลวงพ่อเอาเนื้อไปแลกมาครับ ในเมื่อข้าวนี้มาไกล ได้มาด้วยความยากลำบาก โยมก็มาฉันอาหารข้าวมื้อนี้กับอาตมาด้วยกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะว่าเอาได้ ว่าอาตมาน่ะเห็นแก่ข้าวของ ฉันของดีๆคนเดียวตามลำพัง ไม่อย่างนั้นก็เอากลับไปให้ลูกเมียที่บ้านนะ ไม่เป็นไร ข้าวของอาตมามีเหลือฉันไม่หมดอยู่แล้วโยม เอากลับไปให้ลูกโยม เมื่อเห็นว่าท่านรู้ความจริงว่าในชามข้าวนั้นมีไสยดำปลอมปน นักไสยศาสตร์ก็ยกมือพนมไหว้สารภาพผิด ความจริงกระผมไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายท่านหรอกครับ เพียงแต่อยากจะรู้เท่านั้นว่าท่านมีวิชาอาคมดีหรือเปล่า ถ้าท่านจะฉันจริงๆ ผมก็คงจะต้องห้ามครับ หลวงปู่ขาวท่านก็ยิ้มรับ แล้วยกข้าวชามนั้นขึ้นมาบริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ทำในสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นไม่คาดคิด ก็คือเปิบข้าวในชามฉัน โดยที่ผู้ชายคนนั้นก็มองด้วยความทึ่งในความกล้า เมื่อไม่รู้ว่าวิชาของใครดีกว่ากันเขาก็ลองดูใหม่ ด้วยการถวายน้ำให้ท่าน ท่านก็นำขันใส่น้ำมาพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็บอกว่า โยม โยมไม่กลัวบาปกลัวกรรมหรือยังไง ถึงกล้าเอาน้ำสกปรกมาให้อาตมาฉัน ไม่สกปรกหรอกครับ น้ำฝนจากโอ่งที่บ้านครับ ทำไมจะไม่สกปรก ดูสิเห็นไหมนะ แล้วท่านก็เทน้ำลงที่พื้น ปรากฏว่าเป็นหนอนกระดึบขานยัวเยี้ยเต็มไปหมด เล่นเอาชาวบ้านที่เห็นต่างก็อัศจรรย์ใจไปตามๆกัน ชาวบ้านก็นิมนต์ให้ท่านอยู่ที่หลักสี่ สร้างวัดขึ้นมาให้ท่านจำพรรษา เพื่อที่ว่าชาวบ้านจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลไปทำบุญฟังเทศน์ถึงวัดดอนเมือง ที่แรกท่านปฏิเสธไม่รับนิมนต์ แต่เมื่อญาติโยมบอกเหตุผลให้ท่านทราบ ว่าจะได้ขอให้ท่านช่วยเหลือชาวบ้านธรรมดาจะได้อุ่นใจขึ้นมาบ้าง ท่านก็รับนิมนต์เพราะเห็นแก่ชาวบ้านตาดำๆแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดหลักสี่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วก็เป็นความจริงตามคำพูดของชาวบ้าน มีคนถูกไสยดำหรือไม่ก็เจ็บไข้ได้ป่วย ไปให้ท่านรักษาอยู่เป็นประจำไม่ได้ขาด ท่านก็ช่วยเหลือทุกราย แต่ที่ร้ายแรงที่สุดก็คือรายของผู้หญิงสาวที่มีชื่อว่าสำรวย สำรวยนั้นเป็นสาวแรกรุ่นแห่งทุ่งบางเขน เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆร่วมทุ่งทั้งตำบล แต่เธอไม่ได้สนใจใยดีใคร เนื่องจากเธอมีคนรักอยู่แล้วเป็นไอ้หนุ่มอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ก็เล่นเอาเป็นที่อิจฉาของหนุ่มๆทั้งบาง ซึ่งต่างผิดหวังไปตามๆกัน มีไอ้หนุ่มลูกเศรษฐีพยายามตามตื้อ แต่เมื่อสาวสำรวยไม่ยอมเล่นด้วย ความรักก็กลายเป็นความแค้นแสนชั่วร้าย ในเมื่อตัวเองไม่ได้สำรวยตามที่หวัง คนอื่นก็อย่าหมายว่าจะได้ไป มันก็คิดวางแผนที่จะฆ่าสำรวยเพื่อไม่ให้ตกเป็นของคนอื่น ถ้าจะฆ่าเองหรือจะจ้างคนฆ่าด้วยอาวุธก็กลัวกฎหมายบ้านเมือง เพราะฉะนั้นก็ต้องฆ่าด้วยไสยดำ คือเสาะหาคนมีวิชามาฆ่าให้ได้ เพียงไม่นานไอ้หนุ่มคนนี้ก็ไปเจอหมอไสยศาสตร์เดรัจฉานวิชา เป็นแขกที่เลื่องลือกันว่ามีวิชาไสยดำไม่เป็นสองรองใคร ก็ตกลงว่าจ้างให้ฆ่าสาวสำรวย ผู้มีหน้าตาเป็นโทษสมบัติด้วยเงินหนึ่งช่าง ด้วยการปล่อยไสยดำเข้าร่างปลิดชีวิตให้ดับดิ้นอย่างทรมาน หมอไสยศาสตร์เดรัจฉานวิชาก็ตกปากรับคำ แล้วก็ทำพิธีปล่อยไสยดำเข้าร่างสาวสำรวยแห่งทุ่งบางเขน ไม่นานสาวเจ้าก็เกิดเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายขึ้นมาทันตาเห็น มีอาการปวดท้องจุกแน่น ร้องครวญครางดิ้นทุรนทุรายอย่างน่าสงสาร พ่อแม่พี่น้องเห็นอาการของสำรวยผิดปกติ ไม่ว่าจะเอายาทายากินเข้าช่วยก็ไม่ได้ทำให้อาการของเธอดีขึ้นแม้แต่น้อย แต่กลับหนักหนาสาหัสขึ้น ก็พากันแน่ใจแล้วว่าสำรวยน่ะถูกไสยเวทมนต์ดำเข้าให้แล้ว อาการของเธอถึงได้ทรุดลงอย่างรวดเร็ว ก็เลยนำตัวลงเรือล่องไปหาหลวงปู่ขาว ให้ท่านช่วยเมตตารักษาให้ก่อนที่จะสายเกินแก้ พอถึงวัดก็หามตัวสำรวยเข้าไปหาท่านเป็นการด่วน เนื่องจากเธอลุกไม่ไหวได้แต่ร้องครวญครางดิ้นทุรนทุราย หลวงปู่ขาวท่านเห็นเข้าท่านก็ชิงพูดขึ้นมา ก่อนที่พ่อแม่ของผู้หญิงจะพูดซะอีก นางหนูมันโดนไสยดำมาอีกคนแล้วเร่อเนี่ย ขนาดผู้หญิงก็ไม่ละเว้นนะ ช่างไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันบ้างเลยคนพวกนี้ หลวงพ่อครับ เมตตาช่วยลูกสาวกระผมด้วยเถอะครับ คนเป็นพ่อก็บอกกับหลวงปู่ หลวงปู่ขาวก็ส่ายหน้าอย่างเอือมระอาพวกที่ใช้วิชามาร ท่านลุกขึ้นไปดูอาการของสาวสำรวย ที่ดิ้นตัวงออยู่ด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เป็นมานานหรือยังเนี่ย ผู้เป็นแม่ของสาวสำรวยก็บอก ครึ่งวันแล้วล่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อ น้ำตาแม่คลอเบ้าเพราะความสงสารลูก เออ เพิ่งโดนทำใหม่ๆกลางวันแสกๆอย่างนี้ไม่เป็นไรมากหรอก เดี๋ยวรดน้ำมนต์พักเดียวก็หาย ช่วยกันอุ้มไปที่หน้าชานกุฏิ เดี๋ยวอาตมาจะรดน้ำมนต์ให้ พ่อแม่พี่น้องก็รีบช่วยกันอุ้มสาวสำรวยไปตามคำสั่ง แล้วก็วางที่ข้างตุ่มน้ำมนต์ตามที่ท่านบอก จากนั้นท่านก็ใช้ขันตักน้ำมนต์รดให้ พร้อมทั้งบริกรรมคาถากำกับไปเรื่อยๆ เด็กสาวก็ดิ้นกระเสือกกระสน ร้องโอดโอยหนาวสั่นเป็นที่น่าเวทนาแก่ผู้พบเห็น ไม่นานก็พลิกคว่ำแล้วอาเจียน เอาตะปูขนาดใหญ่ออกมาหลายดอก หลวงปู่ขาวก็ยุติการรดน้ำมนต์ เมื่อสาวสำรวยอาเจียนตะปูออกมาหมดครบ9 ดอกแล้ว แล้วท่านก็เอ่ยบอกกับทุกคนที่อยู่ที่นั่นว่า ตะปูพวกนี้เขาทำเข้าตัวนางหนู ยิ่งนานไปปลายแหลมมันยิ่งทิ่มแทงภายใน ให้ได้รับความเจ็บปวดทรมาน จนกระทั่งทนไม่ไหวก็จะขาดใจตายไปนั่นแหละ ทุกคนก็รับฟังหลวงปู่ขาวอย่างตื่นตระหนก เมื่อนึกถึงตะปูที่เข้าไปอยู่ในร่าง ขยับตัวแต่ละครั้งมันก็ทิ่มแทงกระเพาะให้เจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัส หลวงปู่ขาวก็ผูกสายสิญจน์ให้ที่ข้อมือ เสกคาถาคุณไสยกำกับให้กับสาวสำรวย พร้อมกับสั่งกำชับห้ามเอาสายสิญจน์ออกจากข้อมือเด็ดขาด เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามคงจะไม่เลิกราเอาชีวิตง่ายๆ ก่อนที่ทุกคนจะก้มกราบหลวงปู่ขาวอย่างสำนึกในพระคุณ เพียงไม่กี่วันต่อมาสาวสวยแห่งทุ่งบางเขนก็ถูกหามมาหาหลวงปู่ขาวอีกครั้ง เพราะเจ็บปวดทุกข์ทรมานเหมือนเดิม ถามไถ่ก็ได้ความว่ารั้วบ้านมันเกี่ยวสายสิญจน์ขาด จากนั้นก็เจ็บปวดดิ้นทุรนทุรายอีก หลวงปู่ท่านก็รดน้ำมนต์บริกรรมคาถากำกับให้อีก คราวนี้สิ่งที่อาเจียนออกมาเป็นเข็มเย็บผ้าจำนวนเป็นร้อย เมื่ออาเจียนออกมาหมดแล้วความเจ็บปวดทุกข์ทรมานก็หายไป หลวงปู่ขาวก็ได้ตักเตือนให้ระมัดระวัง อย่าทำสายสิญจน์ขาดจากข้อมืออีก ไม่อย่างนั้นผลจะออกมาอย่างที่เห็น เมื่อสาวสำรวยไม่ถอดสายสิญจน์ออกจากข้อมือ ฝ่ายปองร้ายก็ทำอะไรไม่ได้ ไอ้หนุ่มนั้นก็เลิกจ้างหมอแขกแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินด้วย เพราะไม่สามารถฆ่าสาวสำรวยได้ตามที่พูดตกลงกันไว้ ทำให้หมอแขกโกรธแค้นเพราะว่าเสียเวลาลงมือทำไปแล้ว แต่ถูกคนที่มีวิชาหักล้างถึงได้ล้างผลาญชีวิตสาวน้อยไม่สำเร็จ ดังนั้นก็เลยปล่อยของเข้าร่างของไอ้หนุ่มคนนั้นเป็นการแก้แค้น ไอ้หนุ่มก็ต้องรับผลกรรมที่บงการทำกับคนอื่นเอาไว้อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง มันก็เจ็บปวดในท้องได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ด้วยเข็มเย็บผ้าไสดำนับร้อยเล่มเข้าไปทิ่มแทงกระเพาะ แล้วก็เป็นยามค่ำคืนซึ่งเป็นดวงดับของชีวิต หลวงปู่ขาวท่านไม่อยู่ที่วัด เพราะฉะนั้นเมื่อเขาหามันมาหาหลวงปู่ก็เลยไม่มีใครช่วยเหลือได้ ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว ก่อนจะขาดใจตายแบบกรรมสนองกรรมครับ ถ้าหากชอบผลงานของเราฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ